รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการจำนวน แปดร้อยหกสิบสอง ตำแหน่ง มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ตำแหน่งสำคัญที่จับตามองมาดูกันหน่อยค่ะ มีอะไรบ้าง ตำแหน่งสำคัญนะคะ อย่างเช่นพลเอกธราพงษ์มะละคำ เป็นปลัดกระทรวงกลาโหม พลเอกอุกฤษบุญยตานนท์เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์เป็นผู้บัญชาการทหารเรือพลอากาศเอกเสกสรรคันธาเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศ ขณะที่กองทัพบกนะคะพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็ขยับขึ้นห้าเสือกองทัพบกเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก และพลโทวรยศเหลืองสุวรรณเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่ง นอกจากนี้ค่ะอีกหนึ่งตำแหน่งคือเรื่องแม่ทัพภาคที่สองหลายคนก็จับตารอดูว่าใครนะจะมารับตำแหน่งแทนบิ๊กกุ้งพลโทบุญสินพาดกลางที่จะเกษียณอายุราชการ สามสิบ กันยายนนี้
อืม
มีการแต่งตั้งพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์ขยับขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่สองแทนบิ๊กกุ้งนะคะ ขณะที่พลตรีวรเทพบุญยะเป็นแม่ทัพภาคที่สามแล้วก็โยกพลตรีนรทิพย์โพยนอกจากตำแหน่งรองแม่ทัพภาคที่สองเป็นแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะ ทีมข่าวนะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ได้ไปเจอพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์ แล้วก็ถามท่านเหมือนกัน ก็เรียกว่าเนี่ยค่ะ จะว่าที่แม่ทัพภาคที่สองระหว่างที่ลงพื้นที่ที่น้ำยืนที่อุบลเนี่ยนะคะ แล้วพอถามถึงภารกิจที่จะต้องมารับไม้ต่อรับช่วงต่อจากบิ๊กกุ้งที่จะเกษียณอายุราชการ ลองดูซิพลตรีวีรยุทธ์จะพูดว่าอะไร พอไปถามท่านท่านก็บอกว่าอ๋อเรื่องนี้นะได้คุยกับบิ๊กกุ้งแล้ว แต่ก็ยังขอไม่ให้สัมภาษณ์นะเรื่องภารกิจนี้เพราะว่าอย่าลืมนะคะ ว่าราชกิจจาที่ประกาศออกมามีผลคือหนึ่งตุลาหกแปดนี่แหละค่ะพลตรีวีรยุทธ์บิ๊กเติ่งพื้นเพเนี่ยเป็นคนร้อยเอ็ด
อืม
จบเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบหกจปรรุ่นสามสิบเจ็ด
ครับ
ก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบก แล้วก็พลโทบุญสินบิ๊กกุ้งด้วย โดยบิ๊กเติ่งก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นนักรบลูกอีสานตัวจริง แล้วก็ผ่านสนามชายแดนอีสานใต้มาอย่างโชคโชนด้วยนะคะ
ชีวิตยังต้องเดินต่อ